ประกอบอาชีพประจำถิ่นของพี่น้องชาวอำเภอยางชุมน้อยของพวกเรา และเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจแก่พี่น้องเกษตรกรสืบสานภูมิปัญญาคุณค่าทางวัฒนธรรมและวิถีชุมชนของชาวยางชุมน้อยและสนับสนุนส่งเสริม การแสดงชุดพิเศษ ในชื่อชุดว่า
โศกี สุธาที พันละนา จากไกล ไป แน่แล้ว หอมพ่อแก้ว ของประชา พระเม ผู้เมตตา
ตั้งแต่ก่อนกันนานพูนบรรพชนเฮายังถิ่นสืบสอหาแผ่นดิน ก็เกิดถิ่น
ซึ่งการแสดงชุดนี้เป็นการแสดง
แผ่นดิน
และการแสดงเริ่มต้นด้วยชุดบรรพชน ถ่ายทอดเรื่องราวการอพยพของชาวอีสานที่ร่วมแรงร่วมใจตั้งถิ่นฐาน สร้างชุมชนและผืนแผ่นดินให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยจนถึงปัจจุบัน และต่อด้วยชุด บุญบั้งไฟ สะท้อนความเชื่อและศรัทธาของชาวอีสาน ใน การบูชาพญาแถนเพื่อขอฟ้าขอฝนและความอุดมสมบูรณ์ผ่านท่ารำที่ สนุกสนานมีชีวิตชีวา ถามแต่ ให้มาแข่งขันบังไฟมือ ดังขึ้นคืนเสียงบังไฟแสง เสียงบังไฟแสง ดังทั่วแดนไปหอดเมืองฟ้า โอ้เฮาเฮาเฮา เราจะเริ่มสวยงามสมฟ้าถึงเวลาออกไปแห่พวกพ่อแม่ออกหาพระรำเสียงกลองที่ขึ้นนำนำเสียงกลองที่ขึ้นนำนำสาวบ่าวงามแห่บุญบังไฟ แม่น้องสาวยามยามใหญ่ไทยเมืองน้องปีบุญบังไฟเมื่อนี้หนีความหวังยิ่งกินแต่ป่าไผ่โทษปักบนคนจะจุดบังไฟส่งไปหาเจ้าเราได้เมืองเดินสวงวงใหญ่เราได้เมืองเดินสวงวงใหญ่บอนน้องเทพบังไฟคนไทยส่งมาลูกหลานตาทั้งไฟน้ำส่งขบวนในวันนี้จุดบังไฟถวยเจ้าถวยเจ้าไทยเก่า